หน้าตาครับถือว่าครบตามลักษณะไก่ไทยนะครับผม เหลืองหางขาวพระเจ้าหาพระองค์ด้วยนะครับเพิ่นว่า สิมียอมกะอยู่หัวอยู่ปีกแล้วก็อยู่ขานะครับ แล้วก็หางสีขาวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งเกล็ดแข้งเกล็ดขาครับ นี่ ถ้า โบราณเพิ่นนี่เอิ้น เกล็ดแข้ง จระเข้ขบฟัน นี่นะครับมันนี่เป็น สลับกัน
แข่งว่าหันไปทางหุ่นบ่
แข็งงามครับได้อยู่ สวยงามครับ นี่ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ซุ้มไก่เซอร์นะครับผม วันที่24 เมษายนครับ 2564นะครับ ที่ซุ้มไก่เซอร์ครับอันนี้เป็นลูกตัวใดครับตัวนี้
ลูกหลอด
ลูกหลอดนะครับ พอพันหลัก ครับประจำซุ้มไก่เซอร์ครับ นี่ครับ สภาพ เจ้าหลอดนะครับ สภาพปัจจุบันนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีครับผม แต่ว่า
อ๋อจากข้อผสมมาใส่
ครับ อันนี้เพิ่งออกจากคอกผสมไก่แม่ มายางเล่นครับผม หางมันหลุดจากเส้นไปครับเนี่ยครับ
รุดสิหมดแล้วนี่ยังเส้นเดียวนี่
โอ้หางล้นหลายเส้นแล้วครับเนี่ย
นี่เหลือเส้น
หางเกายังเส้นหนึ่ง
เหลือเส้นเก่าคน
แต่ว่าถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ
แข็งแรง
จักปีแล้วครับผม
4 ปี 5 ปีแล้ว
โอ้ อันนี้อายุ4 ปี4 ปีกว่าครับเกือบสิ5 ปีแล้วครับผม
ใจลูกเป็นสี ดอกไม้กันเหรอ
นี่ครับทายาทนะครับ เป็นลูกไส้เพิ่นนะครับ นี่ ตัวนี้หุ่นถือว่าใส่ได้เลยครับ หุ่นดี อันนี้ยังขนบ่ทันสุดครับ
ไอ้10 เดือน
ไก่เพิ่งจะ10 เดือนครับ
เตะกัน
อันนี้ก็เป็นลูกหลอดอีกมันบ่ครับเนี่ย อีกตัวหนึ่งนี่นะครับ
เนี่ยหนึ่งในหาละ
โอ้หางขาดแล้ว ไอ้ลูกชุดนี้ได้ลูกจักตัวครับเนี่ย
ลูกชุดนี้ได้ ได้7ตัวตัวผู้หมด ตอนนี้ตายไปหนึ่งเหลือ6
เป็นหุ่นเดียวกันเบิดเล่นบ่ครับ
คนเดียวกันหมด
โอ้
ไอตัวผู้หมด
ได้ไก่ถึก ทั้ง6ตัวนะครับชุดเดียวนะครับ
เป็น เหลือง3หวาย3
นี่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมมีภาพเบิ่งลูก ปักหลอดนะครับเบิดสุโตเลยครับว่ามันได้ลูก ออกใจลูกออกมาได้แบบใดแบบใดเนี่ยนะครับผม ตัวนี้คนละตัวเลยครับ กับตัวหันนี่ครับ
เพราะตอนโควิดปีไก่ ตกปีนี้มาโควิดอีกแล้ว ว่าได้ไปหาการงานอีกแล้ว
<laughs>
ตลอดกะ ไทย
นี่ครับ พอพันหลัก
สมบูรณ์ สุขภาพ
มีไก่หนุ่มอยู่ในสุ่มหลายตัวอยู่ครับผมนี่หมู่หนึ่ง
อันนี้ก็ลูกไส้มันนี่
ตัวนี้ก็แม่นนะครับลูกหลอดนะครับผม แต่ละตัวนี่ เอาตัวนี้สีคือออกไวๆครับเป็นสายใดแน่นี่ครับ
แม่เดียวกันด้วยเนี่ยมันก็ดีเท่ามันก็ดีใจลูก สีตกไป
แต่ว่าก็งามอีกแบบหนึ่งออกสีอ่อนๆนะครับ
คนหางหักมาไล่เตะกัน เราเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติ
ครับเบิ่งลักษณะครับพ่อกับลูก <laughs> ยืนใกล้กันบ่ได้ครับมีแต่สิเตะกัน <laughs> นี่ครับอันนี้ยังบ่ทันสุดครับ นั่น
เราทรงบ่ค่อยดีตอนนี้ แต่ว่าหางเราได้สีเราได้ ถ้ารุ่นขนฟอง กันผู้นี้น่ะนี่ใหญ่กว่า
อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
คนละแม่ เราสิ ว่านั่นปานไหน ยัน ทีนี้อย่างเดียว ใหญ่ก็พอปะมีซ้ำกัน
โอ้ผมว่าสีใหญ่ก็พอเขาอยู่ได้
3 โล 5
นั่นน่ะ เต็มไก่มาเพราะว่ามันบ่ทันได้มันทันได้เต็มไก่ปานใด
เรายัน
โอ้ถือว่าใจลูกถือว่า ใส่ได้อยู่เลยครับนี่
นี่
ครับ
ไป
พวกนะ แต่ละตัว มีแต่ตัวงามๆครับผม ไก่อยู่นี่
ส่วนมากบ่ได้หลายตัว